อ่ะนี่ครับบรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้ร้านค้าร้านขายก็มาเต็มพื้นที่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องอย่างรอเบิ่งครับ เป็นคืนสุดท้ายของงานสวดอภิธรรมค่ำคืนนี้ครับ แล้วก็วันนี้จะมีลิเกเนาะ พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตเนาะ วันนี้มาดู ร้านค้า ครับแม่ค้าครับ <laughs> นี่ฮะร้านค้าครับทุกคนครับ
ค่ะกำลังถ่ายรูป
อ๋อข้าวหลามกำลังเผาอยู่
จ้ะ หอยทอดปลาหมึกย่างจ้ะ
สองฝั่งนะครับตอนนี้ร้านค้า เต็มพื้นที่นะครับแล้วก็นู่นก็เป็นเมมลอย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเมมลอยเป็นยังไงบ้างเนาะเป็นประดับประดา สมเกียรติเจ้าภาพนะสมเกียรติผู้วายชนนะครับ นี่ครับทุกคนครับ เวทีคอนเสิร์ตก็กำลังตั้งอยู่เนาะ นี่ครับไปดูเมมลอยวันนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะ หลังจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ยังไม่เสร็จนะครับวันนี้มีการประดับประดา ดอกไม้นะครับ นะจัดประดับประดา ให้สมเกียรติผู้วายชนนะครับ ว่างามบ่ได้เด้นะครับเพราะว่า นะ ให้สมเกียรตินะครับให้สมเกียรติผู้วายชนเนาะคือคุณแม่น้อยนะครับ ลูกเต่าคนแต่งให้เฮ็ดให้นะครับ นะ นี่ครับมีไฟประดับประดา เป็นเมมลอยนะครับที่จะใช้ ในการฌาปนกิจศพ พรุ่งนี้นะครับ นี่ครับกำลังตกแต่งกัน นี่คือพื้นที่นะครับ ที่จะจัดงานพรุ่งนี้เนาะ ในงานฌาปนกิจศพคุณแม่น้อยนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับ อ๋อมีบ้านลมด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศงานเนาะ ถือว่าเป็นงานใหญ่พอสมควรนะครับ ชาวบ้านที่ทราบข่าวพ่อค้าแม่ค้าที่ทราบข่าวก็เอาของมาตั้งขายเนาะ มีปลาเป้าด้วยนะครับ3 ดอก 20
ร้อนนะอยากเปิดพัดลมว่ะ
อ๋อเห็นฟิล์มกระจกอยู่พอดี
เพื่อใส่หมด
A53 มีไหม
มีครับผมจะเอาแบบ hydrogel หรือว่ากระจกครับ
50 บาทเนี่ย
50 บาทเป็นกระจกไม่เต็มจอเต็มจอ100จะเป็น hydrogel ตัวนี้180
อ๋อ
hydrogel ไว้ได้แบบนี้เลย
อ๋อถ้า100ก็คือเต็มจอใช่ไหม
ใช่ครับผม จะเป็น hydrogel 180ครับ
อ๋อ อ๋อครับเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวผม ติดฟิล์มกระจกก่อนเด้อนะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ
จะเอาแบบไหนครับกระจกหรือว่า hydrogel ครับผม มันมีถ้าเต็มจอแบบนี้100ถ้าเป็น
เอา
hydrogel ตัวนี้ไม่แตกเลย180ได้หมดเลยครับ เอาตัวไหนครับ เอาแบบใส